สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยสองมือของเราทั้งงาน DIY by Singer และกินหรูหลักร้อยกับครัว Singer ค่ะ ตอนนี้เรียกว่าอินเทรนด์สุดๆสำหรับแฟชั่นมาแรงของกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ก็คือเขาจะใส่เสื้อเอวลอยกัน โชว์พุงนิดๆน่ารักน่ารักค่ะ วันนี้ DIY by Singer ก็เลยจะพาทุกคนอินเทรนด์ด้วยการเนรมิตเสื้อที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ให้กลายเป็นเสื้อเอวลอยน่ารักน่ารักสดใสสุดเก๋ไม่เหมือนใครด้วยเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ช่วง DIY by Singer สนับสนุนโดย Singerthailand
และตอนนี้ปอก็อยู่กับคุณครูอุ๋ยที่น่ารักของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาทำเสื้อเอวลอย ซึ่งเรียกว่าอินเทรนด์มากๆตอนนี้เขาฮิตใส่กัน ปอเลยอยากใส่บ้าง
อืม
คุยกับคุณครูไว้ทางโทรศัพท์ก่อนที่จะมาที่นี่คุณครูก็เลยบอกดีเลย คุณครูมีเสื้อเตรียมไว้อยู่แล้วด้วยนะคะ เป็นเสื้อ
เสื้อเชิ้ต
เชิ้ตนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะเป็นตัวยาวแบบนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมาแปลงร่างนะคะ เป็นเสื้อแปลงร่างให้กลายเป็นเสื้อเอวลอยสุดเก๋เป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูพาเราทำเริ่มกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยนะคะ ถ้าจะเป็นเสื้อเอวลอย เราต้องตัดชายทิ้ง
ค่ะ จริงๆปอก็รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยนะคะ จากตัวนี้แล้วมาเป็นให้เป็นเอวลอย อย่าคิดว่าคุณครูอุ๋ยทั้งทีจะไม่มีเทคนิคอะไร วันนี้มีเทคนิคมาฝากกันนะคะ
ก่อนอื่นคุณปอจะต้องตัดชายเสื้อทิ้ง
ค่ะ
เวลาตัดชายเนี่ยเราจะต้องวัดก่อนว่าเราอยากจะตัดประมาณไหนทีเนี้ยถ้าเป็นเอวลอยจะต้องวัดจากข้างคอ
ค่ะ
วัดลงไปถึงนี่
ค่ะ
สี่สิบหก เซน
นะคะ
ค่ะ ตั้งไว้เลย พอได้ สี่สิบหก ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสื้อตัวนี้ชายเสื้อมันไม่เท่ากัน ใช้ไม้บรรทัดขีดจาก จากจุดนี้มาหาจุดนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาตัดชายตรงนี้ออกไป ทีนี้การตัดเนี่ยเอาเข็มหมุดกลับด้านนี้ที่เราจะใช้เนี่ยนะคะ
ค่ะ เพื่อไม่ให้ผ้าเคลื่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัดโดยใช้กรรไกร
กรรไกร
ตัดผ้าของซิงเกอร์นะคะ
กรรไกรซิงเกอร์
น้ำหนักเบาสบายมือ
ทีนี้พอเราตัดเรียบร้อยแล้ว เสื้อตัวนี้ครูจะใช้ผูกเอว
อ๋อ
ให้เอวมันกระชับจะต้องปรับตรงนี้นิดนึง ให้มันมีช่องที่จะให้เชือกสอดไปได้ ไอ้เสื้อตัวนี้เวลาเราจะสอดเชือกเนี่ยมันจะซ้อนกันแล้วไม่สวย ครูต้องการให้ผ้าเนี้ยมันชนกันพอดี
ค่ะ
เราจะต้องตัดตรงนี้ออก แล้วเราก็พับขอบมาออกมาข้างนอก ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยาก
ค่ะ ค่ะ
เราทำอย่างเงี้ยสองข้าง
ค่ะ
อันนี้เราก็เลาะเหมือนกันเลย
เลาะเหมือนกัน
เสร็จแล้วคุณปอวัดขึ้นมาประมาณสี่เซนค่ะ
วัดสี่เซน
ใช่ค่ะ พอได้ตามตำแหน่งแล้ว เราก็จะมาเย็บตรงนี้
ค่ะ
แค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวครูเย็บให้ดูนะคะ
อ่า ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูก็จะใช้จักรเย็บผ้า ฉบับกระเป๋าหิ้วนะคะ Candy สามสองสองสาม นั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นจักรเย็บผ้าเหมาะสำหรับคนที่หัดเย็บใหม่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าสำหรับเนื้อผ้าที่ไม่หนามากเกินไปนะคะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยตัวจักรเขาน้ำหนักเบามากๆ เคลื่อนย้ายสะดวก อ่า เดี๋ยวคุณครูเย็บให้เราดูนะคะ
เย็บอย่างเงี้ยสองข้างนะคะ ด้านนี้กับด้านนี้เราทำเหมือนกัน
ค่ะ ทำเหมือนกันเลย
พอเย็บอย่างนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ
ตัดเลยค่ะ จับ พับ กลับเลยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปโพ้ง
ซึ่งเวลาโพงนี่เราต้องใช้จักร
ก็จะใช้จักรโพ้ง
อืม
จักรโพ้งก็จะเป็นจักรรุ่น Heavy Duty เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เขาจะเป็นลักษณะเอ่อโพ้งกันลุ่ย โพ้งเสร็จมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ลายเส้นนี้
เราจะโพ้งชายเสื้อที่เราตัดแล้วทั้งหมด พอเราโพ้งอย่างนี้แล้ว เราก็จะพับขึ้นมาประมาณสองเซน
ค่ะ
นะคะ พอเรากัดเข็มหมุดตามนี้แล้ว เราก็จะเอาจักรแคนดี้เนี่ยเย็บเส้นตรงตามนี้เลย
โอเค
นั่นแหละ เสร็จแล้ว
ค่ะ
ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะสอดไส้ไก่ คือเราจะตัดผ้าเนี่ยความกว้างสองเซนครึ่ง ยาวสองเมตร ผ้ามันจะเป็นลักษณะนี้
เป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ วิธีรีดพับแบบนี้เนี่ยนะคะ เราจะต้องรีดพับครึ่งก่อน พอรีดพับครึ่งเสร็จแล้วมันจะมีรอย
อืม
เราก็จะจับริมเนี่ยสองข้างเนี่ยพับมาให้มาเจอกันตรงกลาง แล้วก็พับตลบมาอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะมาเย็บริมริมเนี้ยให้ติดกัน
ค่ะ
แล้วก็เดินเส้นตรงนี้ มันจะเป็นลักษณะนี้
เดินเส้นเสร็จเรียบร้อย โอ้โห มองไม่เห็นรอยต่อเลยนะคะ จักรเย็บผ้าซิงเกอร์สุดยอดจริงๆค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะเอาไส้ไก่เนี่ยสอดไปตรงช่องที่เราเย็บไว้
ค่ะ
อุปกรณ์ที่เราจะสอดเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ
เอา
เข็มกลัด และเราก็จับสอดเข้าไปในนี้
จนเสร็จเรียบร้อย และก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่เลย นี
เก๋เลยค่ะ
่ เก๋เลย อ๋อ เอวลอยนิดๆ แต่ว่าพอมีเสื้อข้างในไว้ไม่โป๊นะคะ
ใช่สวยๆ
อ่าและนี่ก็คือผลงานของเรา DIY by Singer ในวันนี้ค่ะ ส่วนท่านผู้ชมที่มีเสื้อเชิ้ตที่ไม่ใช้แล้วในบ้าน สามารถนำมาดัดแปลงเป็นเสื้อแปลงร่างแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ส่งผลงานมาอวดที่ YouTube Channel รวมทั้งแฟนเพจ Facebook Singer Thailand ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณครูอุ๋ยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ส่วนท่านผู้ชมที่กำลังรอเมนูเด็ดจากร้านดังวันนี้นะคะ ไปกันเลย ไปดูว่าเมนูเป็นอะไรในช่วงกินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ค่ะ วันนี้กินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ของเรานะคะนำเมนูที่คิดว่าจะต้องถูกใจหลายๆท่านแน่นอน เพราะว่าเราจะทำหอยทอดทะเลค่ะ
ช่วงกินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดย Singer Thailand
ที่มาที่ไปของการเลือกเมนูนี้ใน อี พี นี้นะคะ ก็คือเราอยากจะยกเอาเมนูเด็ดจากร้านดังแถวซอยทองหล่อมาไว้ในครัวบ้านอิ่มสุขของเราค่ะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยนะคะเขาขึ้นชื่อมากเลยว่าเขามีหอยทอดที่อร่อยมากๆ แต่วันนี้ค่ะ กินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ฉบับสบายกระเป๋าทั้งทีต้องพิเศษนะคะ เราจะทำหอยทอดทะเลค่ะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่านอกจากหอยแล้วเราก็จะมีกุ้งแล้วก็มีปลาหมึกด้วยนะคะ ทุกอย่างเก็บไว้แล้วในตู้เย็นซิงเกอร์ เดี๋ยวปอไปเอามาก่อนนะคะ ว้าว ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ หอยแมลงภู่ตัวโตๆ กุ้งแล้วก็ปลาหมึกสดๆ ปอแช่ไว้ในตู้เย็น สอง ประตูระบบ No Frost รุ่น เอ็น เอฟ แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอฟ ค่ะ ตู้เย็นซิงเกอร์เนี่ยเรียกว่าถูกใจคุณแม่บ้านทั่วไทยเลย ที่สำคัญแช่ของแล้วสดใหม่เสมอ ตู้เย็นซิงเกอร์รุ่น เอ็น เอฟ แปดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอฟ เท่านั้นสำหรับเราค่ะ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่ตัวโตๆกุ้งและก็ปลาหมึกสดๆด้วย ทั้งหมดนี้จะอยู่ในเมนูหอยทอดทะเลในวันนี้ของเราค่ะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกผสมแป้งกันก่อน ปอจะใช้แป้งทอดกรอบนะคะ หนึ่งซอง ตามด้วยนี่ค่ะ น้ำเห็ดหอม ปอจะใช้หนึ่งตะบวยเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นอีกนี่ และน้ำปูนแดงอีกครึ่งตะบวยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะ และตามด้วยเกลือค่ะ พริกไทยป่น แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาจัดการหอยแมลงภู่ก่อนเลย แล้วเราก็หั่นครึ่งเลยนะคะ กุ้งก็ผ่าครึ่งเช่นกันนะคะ แล้วก็ปลาหมึกนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำทั้งหมดนี้ลงไปผสมในแป้งเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะนำไปทอดนะคะ เปิดเตาแก๊สเลย วันนี้เราจะใช้ไฟระดับที่แรงหน่อยนะคะสำหรับในการทอดหอยทะเลของเราในวันนี้ค่ะ แล้วก็เตาแก๊สซิงเกอร์รุ่น จี ห้าสองสอง เนี่ยควบคุมระดับไฟไว้ง่ายมาก ตั้งแต่อ่อนปานกลางแล้วก็แรงมาก เขาช่วยเราได้อยู่แล้วค่ะ เราจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เมนูนี้เนี่ยต้องใช้น้ำมันตลอดเวลาเพื่อการทอด ที่ออกมาแล้วเหลืองกรอบ อ่าน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลย อ่าระหว่างที่เรารอนี้นะคะ ก็จะมาผัดถั่วงอกกันต่อเลยค่ะ ปรุงรสให้เขาก่อนนะคะ ด้วยการใช้น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ อีกหนึ่งหยิบมือนี้ เกลือป่นค่ะ นิดนึงค่ะ พริกไทยป่นนะคะ เราต้องรอให้น้ำมันร้อนจริงๆนะคะ แล้วเราถึงจะ ใส่ถั่วงอกลงไปผัดทีเดียวเลยนะคะ ใส่เลยนะคะปุ๊บ ก็ผัดเลยค่ะ กลิ่นเตะจมูกเลย อือหือ อ่าเรียบร้อยค่ะ คือสูตรร้านนี้เนี่ยหอยทอดเขาจะไม่ได้เป็นแผ่นติดกันกลมๆเหมือนที่เราเคยเห็นนะคะ ว่าร้านนี้เขาจะเสิร์ฟลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะโรยด้วยต้นหอมค่ะ นี่เพิ่มสีสันสดใสแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำซอสพริกกันค่ะ นี่เลยเราจะนำซอสพริกทั้งสองอย่างนี้นะคะ มาผสมด้วยการใส่ลงไปในชามแบบนี้เทลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมาราดบนหอยทอดทะเลของเรานะคะ เราจะปิดท้ายด้วยพริกไทยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และนี่คือความภาคภูมิใจของเรานะคะ กินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ เมนูหอยทอดทะเลค่ะ ได้เวลาชิมหอยทอดทะเลของเราแล้วนะคะ มาดูกันว่าแป้งของเราจะกรอบขนาดไหน แล้วก็รสชาติของเรานั้นจะกลมกล่อมถูกใจหรือเปล่านะคะ อือหือ อือหือ ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมาก อื้อหือ ทั้งกุ้งหอยปลาหมึกรวมกัน แล้วก็บวกกับแป้งที่กรอบ พร้อมกับน้ำราดที่เป็นซอสพริกที่กลมกล่อมมากๆที่เราปรุงรสเรียบร้อย บอกได้เลยว่า เมนูหอยทอดทะเลในวันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ และนี่คือกินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ เรื่องราวดีๆในบ้านอิ่มสุขของเรา รวมทั้งงาน DIY by Singer ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะคะ ทาง Facebook และ YouTube Channel Singer Thailand ค่ะ เสาร์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกามาพบกันกับเรื่องราวดีๆในบ้านอิ่มสุขของเรา วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ